ครับ สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับเกม Don't Drop The Cake นะครับ เราจะมาดูกันว่าเกมนี้มันจะสนุกแค่ไหนกันเชียวนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับ Let's go ครับทุกคน โอ้ มีแบบ easy normal hard enemy จะวิ่งเร็วขึ้นเหรอวะ แล้วก็การขยับเค้ก มีขยับเค้กด้วยเหรอ What โอ้เล่นธรรมดาเนี่ยโอ้อย่าทำให้เค้กตกไม่งั้นแกจะตายโว้ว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 โอ้โอ้โอ้ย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 เดี๋ยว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 เชี่ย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 มือสองข้างไม่สามัคคีกันแล้วก็อุ้ย ให้มันเสถียรกันแล้วเข้าโอเคเรียบร้อยเริ่มมืออุ้ย เฮ้ย ว้าว เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย โอ้ โอ้โห เฮ้ยฮ่าโอ้โห เฮ้ยเฮ้ยลืมดูแม่งเอ้ยอะไรอะอะไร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 เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เดินไปข้างหน้าเผชิญหน้าความกลัวเผชิญหน้าความกลัวอุ้ยอุ้ยขยับแรงมากมือมันขยับแรงมากเชีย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 ไปดิโอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้เฮ้ย ได้แล้วเยี่ยมเยี่ยมไปเลยโอ้อะไรอ่ะ เฮ้ยเข้าก่อนเข้าก่อนเอ้ย โอ้โอ้เค้กเค้กกับลูกเมื่อกี้ตัวอะไรเมื่อกี้ไหนไหน โอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเค้กมันก็ยังไม่ร่วงนะบ้าไปแล้วเอาใหม่เหรอมันอยู่ไหนวะอุ้ยนั่นไงได้อีกอันหนึ่งละ เฮ้ยโอ้ย เค้กจะร่วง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 โอ้โอ้ อ้าว้าโอ้โหเค้กร่วงง่ายเกินคุณพ่อเราต้องรีบไปแล้ว เชี่ยมันเหมือนใกล้มากเลยอะแล้วแล้วแล้วโอ้ เออเฮ้ยโอ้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 ได้แล้วได้แล้วโอ้ยเค้กจะร่วงเค้กจะร่วงโอ้ ไปไหนต่อไปไหนต่อโอ้เค้กจะร่วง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 โอ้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 เฮ้ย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  โอเค ไปไหนต่อวะ ไปไหนต่ออุ้ย มายังมายังอ๋อ เฮ้ย เข้าหรือยังอะไม่รู้เลยเข้าก่อนเข้าโอ้ยยัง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 โอเค ไปได้ไปได้ไปได้อะไรอะ อะไรอะอะไรอะอะไรอะ ทำไมมันดูไกลขึ้นปะ ใช่ไหมมันดูไกลขึ้นปะ ใช่ปะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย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 กลับก่อนกลับก่อนกลับก่อน เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยไปไงอะเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยมันจะมาแล้วมันจะมาแล้วมันจะมาแล้วไปดิเร็ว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 อุ้ยอุ้ยเค้กจะร่วงเค้กจะร่วงอืมอืมอืมโอ้โอ้โอ้เค้กจะร่วงเค้กจะร่วงเฮ้ย ว้าว เกือบไปแล้ว แม่งเอ้ย ทำฉันเหงื่อตกไปหมดเลยว่ะ ไม่คิดไม่ฝันเลยว่าแม่งจะเจอ ไอ้พวกพี่ก้ามหลายแขนเนี่ย ไอ้พวกเวรนั่นมาอยู่ที่นี่ด้วย ต่อไป ถ้าฉันเจอพวกมันอีก ฉันจะไม่ให้พวกมันรอดไปง่ายๆแน่ คอยดูเถอะ แต่ฉันก็ยังยอมรับว่าแกผ่านมาจุดๆนี้ได้เพราะว่าแรงกายของมือแกทั้งสองข้างไงล่ะ ใช้พลังงานแบบล้นเปี่ยมเลย แกเสียสติไปแล้วฮะแกถามว่าฉันเป็นใครอย่างนั้นเหรอ Come on อย่าบอกฉันนะว่า แกลืมไปแล้วอย่างนั้นเหรอ แกพูดเองนี่ว่า ใครบางคนว่าแกอยากจะพบไม่ใช่เหรอซอดังนั้น ฉันจึงช่วยแกข้ามมายังสู่โลกนี้ยังไงล่ะ นี่คือโลกแห่งความตาย เต็มไปด้วยปีศาจแล้วก็ไอ้พวกเศษสวะชาตินรกอยู่ในที่นี่ โอ้ คุณอยากจะรู้อะไรเกี่ยวกับ monster ที่นี่ไหมล่ะ ถ้าใช้เวลาที่นี่มากพอแล้ว สุดท้าย แกอาจจะจบลงกลายเป็นเหมือนพวกมันก็ได้นะ ไอ้เจ้าหัวดอกไม้นั่น เมื่อก่อนมันก็เคยเป็นคนที่สุภาพอ่อนโยนเหมือนกันนะ ฉันหวังว่าแกเนี่ยจะพบสิ่งที่แกกำลังตามหาอยู่ ก่อนที่มันจะสายเกินไป ยังไงก็ตาม เราเกือบถึงจุดหมายถัดไปแล้ว ไม่มีใครรู้ว่ามีอะไรรออยู่ที่นั่น ดังนั้น จงเตรียมตัวให้พร้อม อุ้ย เอ้ย ตัวอะไรอ่ะ น่ารักจัง เอ้ย ยี่น่ารักจังเลยนอน หวัดดี นี่เค้ก เฮ้ย เกือบไปแล้ว ไหน โห อะไรอ่ะ ฮะ เค้กไม่อร่อยเหรอ โอ้ฮะฉันรู้สึกไม่ดีเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย เฮ้ย เชี่ย เชี่ย วิ่งหนีสุดชีวิต โอ้ โอ้ my god โอ้ โอ้โอ้โอ้เค้กเค้กก็จะร่วง เค้กก็จะร่วง เค้กไม่อร่อยใช่ไหมล่ะ ขอโทษ ไม่ได้ตั้งใจ ทำเค้กสุดชีวิตแล้ว อุ้ย เอ้ย ขอโทษ เค้กมันไม่อร่อยเหรอ หรือว่าเค้กอาจจะร้อนไป หรือว่ายังไง เค้กเย็นเหรอ เดี๋ยวเวฟให้ ยังไงยังไง ฮะ ฮะ ทำไมถึงไม่ชอบกัน เค้กอร่อยจะตาย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย อุตส่าห์มา อุตส่าห์มาหาตั้ง โอ้ใช้เวลาแรงกายแรงใจตั้งเยอะ ทำไม ทำไม ฮะ อะไร ล็อกเหรอ เชี่ย อะไรอะปลาเค้ก เฮ้ยโคตรเท่อะ ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าพวกเขาจะช่วยฉัน มีอะไรผิดปกติอย่างนั้นเหรอ อ๋อ เชี่ยไอ้เชี่ยนี่อีกแล้วเหรอ โอ้โหแต่มันมาหลายตัวมากเลย เฮ้ยรอก่อน รอรอรอก่อนรอก่อนโอ้ย เชื่อชิบหายละทำไงดีวะเนี่ย เชี่ยแล้ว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 มีทางเดียวปะต้องกระโดดลงปะ กระโดดลงไป เดี๋ยวที่เหลือ ฉันจัดการเอง โอ้ my god เชื่อฉันเชื่อฉัน โอเคโอเค เฮ้ย อะไรอ่ะ ถ้าแกตาย ฉันก็จะเจอเรื่องแย่ๆเหมือนกัน ไม่ต้องเป็นห่วงไป เดี๋ยวฉันจะพาไปหาเธอเอง ไปหา ลูกสาวแกไง อยากไปหาไม่ใช่หรือ Don't Drop The Cake Chapter หนึ่ง จบแล้วโอ้ยสุดยอด น่าสนใจนะ น่าสนุก น่าสนุก เป็นยังไงบ้างครับกับเกม Don't Drop The Cake Demo นะครับ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของผมด้วยนะครับ คลิปหน้าจะทำอะไรเล่นเกมอะไร หรือจะเล่น Roblox แบบไหนก็สามารถติดตามได้ที่ช่องนี้เลยนะครับทุกคน คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย